วิดีโอที่ท่านได้รับชมต่อไปนี้เป็นเทปเก่าที่นำมารีรัน วัตถุมงคลบางรายการอาจมีการปรับราคา หรืออาจไม่มีให้เช่าบูชาแล้ว สำหรับท่านใดที่สนใจวัตถุมงคล สามารถติดต่อสอบถามได้ทางเพจที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอในขณะนี้
พี่ตังมาแล้ว รอติดตามได้เลยนะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
สวัสดีครับผมก๊อฟมาตัดสยามครับ
สวัสดีค่ะ เป่ามีตังค่ะ
ครับก็กลับมาพบกับรายการมาตัดสยามอีกครั้งนะครับ
ค่ะ
ก็วันนี้นะครับน้องเป่าก็เป็นวัตถุมงคลที่ต้องบอกว่า เป็นวัตถุมงคลที่ แทนตัวอาจารย์แขกได้เลย
ถูกต้อง
เพราะว่าถ้าไม่ใช่อาจารย์แขกเนี่ยวัตถุมงคลเนี่ยไม่เคยได้ยินเลยนะ
ใช่แล้ว
ไม่เคยได้มีใครสร้างด้วย
ใช่
นะครับแล้วก็เป็นวัตถุมงคลที่สมาชิกทุกคนเนี่ยใช้และเห็นผลอย่างมาก
ค่ะ
และต้องบอกก่อนว่าวันนี้มันเป็นเบอร์พิเศษนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับเราไปพบกับอาจารย์แขกรีสอร์ทได้เลยครับ
ค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีค่ะอาจารย์แขกค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมรายการมาตัดสยามครับ ก็ วันนี้ก็อย่างที่ทุกคนรอคอย เพราะว่าเราได้ลงเฟซทั้งทางรายการแล้วก็ทาง เฟซส่วนตัวเราไป หลายวันแล้ว
ค่ะ
เกี่ยวกับเรื่องวัตถุมงคลชิ้นนี้ก็คือฮาซีมัสเบอร์ 2 พิเศษ
พิเศษ
แต่ก่อนที่เราจะไปพูดถึงเรื่องฮาซีมัสเบอร์ 2 พิเศษเนี่ย เราอยากจะเตือนสมาชิกแล้วก็ฝาก ให้สมาชิกอย่าลืมสิ่งที่มันสำคัญในฐานะที่เราตามรายการมาตัดสยาม
ค่ะ
ก็คือว่าการเปลี่ยนแปลงพลังงานถ้าทุกคนยังจำได้เนี่ย เราได้พูดเสมอว่าการเปลี่ยนแปลงพลังงานที่รอบที่ผ่านมาที่เกิด สุริยคราส
สุริยคาต
ที่เราทำราหูคีสามายันเนี่ย
ค่ะ
ครับ
เราได้เตือนมาแล้วว่าพลังงานมันจะเปลี่ยนจากหยางเป็นหยินแบบรุนแรง
อยาก
เพราะฉะนั้นเนี่ยคนรวยก็มีสิทธิ์ที่จะจนได้ถ้าคุณอยู่ไม่ถูกยุคถูกจังหวะ
จน ครับ
ส่วนคนจนคุณก็มีโอกาสที่จะรวยได้ ถ้าคุณยังอยู่ในชัยภูมิหรือสถานที่ที่เหมือนเดิม
ที่ถูกต้อง
เพราะมันอาจจะเป็นชัยภูมิที่ถูกกับพลังงานพอดีแล้วก็สิ่งที่เตือนไว้ตั้งแต่ ก่อนอัดรายการเมื่อ2 สัปดาห์ที่แล้ว2 เทปที่แล้วเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องพลังงานตัวเนี้ยว่า คนที่มีชื่อเสียง ในด้านบวกก็ระวังจะมีชื่อเสียงในด้านลบ
ค่ะ
ส่วนคนที่มีชื่อเสียงในด้านลบเนี่ยอาจจะกลายเป็นผู้นำเทรน
อืม
อาจจะกลายเป็นผู้นำเทรนของวงการมายาได้ก็อย่างที่เราเห็นมา1 อาทิตย์ตลอด1 อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยว่า พลังงานเนี่ยมันได้ชัดเจน
ค่ะ
ก็คืออย่างที่เกิดเหตุการณ์ดราม่ากันในโลกโซเชียลแบบรุนแรง คืออยากจะเตือนสมาชิกไว้ว่า อะไรก็แล้วแต่ที่เราเสพสื่อหรือเสพอะไรเนี่ย เราก็ ใช้วิทยาณในการรับชมและรับฟัง แต่ถ้าตามมาตรสยามนะคือในระบบเหมาซานหรือเหมาหมดอ่ะเอาทุกอย่างที่เราเอาตัวรอดได้เนี่ย
อืม
เหมาในที่นี้คือเอาทุกอย่างที่เราทำตัวเรารอดได้เนี่ย เราควรให้ความสำคัญกับตัวเอง ให้ความสำคัญกับสิ่งที่เราทำมากกว่าอย่างอื่น เพราะนั้นแหละมันคือเรื่องปากเรื่องท้องเรื่องที่จะพาเรารอดจริงๆส่วนไอ้เรื่องความเป็นมาเป็นไปของโลกออนไลน์หรือโลกโซเชียลหรือคนใกล้ตัวหรือญาติพี่น้องลูกน้องอะไรก็แล้วแต่ที่อยู่รอบๆตัวเราเนี่ย ขอให้มันมีผลลองไปจากหลังจากที่เราใช้สมองไปกับการเอาตัวรอดแล้ว เราก็พยายามใช้สมองเราไปในทางที่เอาตัวรอดดีกว่า
ค่ะ
ส่วนใครจะเป็นยังไงเนี่ยเราก็ดูไว้เป็นแบบอย่าง ทั้งดีแล้วก็ไม่ดีก็ดูไว้เป็นแบบอย่าง แล้วก็อย่างที่ปัจจุบันนี้นะคือคนยังไม่เคยโดนอ่ะ มันก็ยังไม่เคยจริงๆก็คือถ้าคนยังไม่เคยโดนกับเรื่อง กฎหมายในโลกโซเชียลหรือกฎหมายดิจิตอลเนี่ยหรือกฎหมายอิเล็กทรอนิกส์หรือกฎหมายคอมพิวเตอร์เนี่ยอยากจะเตือนไว้เลยว่ากฎหมายคอมพิวเตอร์เนี่ย บ้านเราเนี่ยตั้งโทษกฎหมายคอมพิวเตอร์ไว้รุนแรงมาก แล้วมันเป็นคดีอาญาที่ยอมความไม่ได้ด้วยนะ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ค่อนข้างอันตราย เพียงแค่เราไปกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์อะไรเงี้ย อาจจะนำมาซึ่งคดีความอย่างอันตรายได้
ถูก
อันนี้ก็คือขอเตือนกับสมาชิกรายการมาตสยามเอาไว้ ที่เราพูดเนี่ยไม่ใช่หรอกก็ขนาดตัวเราเองเนี่ยก็มีนะพวกเกรียนคีย์บอร์ดอะไรเงี้ยที่เข้ามามีปัญหากับรายการมันตากก่อนหน้าเนี่ย สามสี่รายที่ฟ้องร้องไป แล้วมันเป็นคดีที่ยอมความไม่ได้ก็ติดคุกไป
ใช่
ถ้าไม่มีเงินชดเชยก็ติดคุกกันไปอะไรเงี้ย แต่ว่าเราก็พยายามแค่แบบสั่งสอนให้อยู่ในสถานะเบาอะไรเงี้ย ก็อาจจะโดนจำคุกคล้ายแล้วก็โดนจำคุกไป3 เดือนกว่าอะไรเงี้ยก็เอาสถานเบาๆ
อืม ครับ
แล้วก็ให้จำคือคราวนี้ไอเราเนี่ยเป็นมนุษย์ทำมาหาเช้ากินค่ำมนุษย์เงินเดือนเป็นเจ้าของธุรกิจเป็นเจ้าของกิจการเนี่ยก็ เอามันสมองไปหาทางรอดดีกว่าอ่ะกลับมาเข้าเรื่องดีกว่า
อืม
กลับมาเข้าเรื่องเดี๋ยวยาวเข้าเรื่องมานิดเดียวไงกูเลยคุยเรื่องอื่น
อืม
เพราะจริงๆเนี่ยวัตถุมงคลประจำวันเนี่ยมันเป็นฮาซิมัส
อืม
ทุกคนรู้อยู่แล้วให้เราดูเป็นฮาซีมัสเบอร์ 2 พิเศษ
ครับ
ซึ่งฮาซีมัสเนี่ย เราเนี่ยเป็นคนแรกในประเทศไทยเลย
ใช่
ที่เอาออกมาพูดในโลกโซเชียล
ใช่
ใช่ค่ะ
เอาวิชานี้ออกมาพูดในโลกโซเชียลคนแรกในประเทศไทย ไปดูได้ตั้งแต่ว่าอินเทอร์เน็ตมีใหม่ๆในประเทศไทยเนี่ย
ใช่
อาจารย์แขกก็ พูดถึงฮาซีมัตแล้ว เราก็พูดเสมอว่าฮาซีมัตเนี่ย มันไม่ใช่ เครื่องรางที่ เหมาะกับคนศาสนาอิสลามคือมันไม่ใช่ศาสนาอิสลามไม่มีฮาซีมัต
อืม อืม
อืม
คือเขาถือว่าเป็นของต้องห้ามมันเป็นวิชายาวีโบราณยาวีก็คือชนเผ่าโบราณที่อยู่ทางใต้ ที่เขามีภาษาเป็นของเขาเองมีตัวหนังสือเป็นของเขาเอง
ค่ะ
แต่ตัวหนังสือเขาเนี่ยเขาจะถอดมาจากอาหรับเป็นหลักก็คือเขารับอิทธิพลมาจากเปอร์เซีย ในยุคของเกาะเบอร์เนียวสมัยก่อน แล้วก็ล่นมาเรื่อยๆจนมาอยู่ที่แหลมมาลายูประเทศไทย ถ้าเราไปค้นคว้าประวัติศาสตร์เขามีการรบการทำสงคราม มีการพอมันเกิดเหตุการณ์พวกรบพวกทำสงครามการเอาตัวรอดจากภัยธรรมชาติทั้งหลายต่างๆเนี่ย มันก็เลยเกิดวิชานี้ขึ้นมา เกิดแนวพื้นฐานของวิชาเหล่านี้ขึ้นมาซึ่งเกิดมาจากความเชื่อในบรรพบุรุษในความเชื่อของจิตวิญญาณก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ในบรรพบุรุษต่างๆมันก็เลยทำให้เกิดวิชาของที่เราเรียกว่าฮาซิมัต
อืม
อืม
ขึ้นมา แต่คำว่าฮาซิมัตเนี่ยคือเครื่องรางที่ห้ามแกะดู เพราะว่าจุด
ห้ามแกะดู
ความสำคัญของมันจริงๆก็คือตอนที่ม้วน
เอาตอนที่ม้วน
ตอนที่ม้วนเนี่ยก็คือมันจะว่าด้วยเรื่องเหมือนกับเราม้วนตะกรุด
เสก
ค่ะ
แต่มันจะยิ่งกว่า
คาถา อ๋อยิ่งกว่าอาจารย์
อืม
มันเป็นการกลืนกินพลังงานเข้าไป เมื่อไหร่ที่เราไปขี้มันออกมาเนี่ย มันหมายถึงว่าสิ่งที่เราม้วนเอาไว้เนี่ย มันหายไป เพราะฉะนั้นเนี่ยตะกรุดฮาซิมัตเนี่ย
อืม
เราถึงไม่แนะนำให้ซื้อมือสอง
อืม
ก็เราไม่สามารถรู้ว่าคนที่เอาไปเขาขี้ดูหรือเปล่า
อืม
อืม
เราเลยไม่แนะนำให้ซื้อมือสองแล้วก็ที่สำคัญคือถ้าคิดจะซื้อฮาซิมัตไปขายเนี่ยไม่ต้องซื้อ
อืม
เพราะว่าฮาซิมัตมือสองเนี่ยเราสั่งห้ามเราสั่งไม่ให้
ใช่
ไม่ควร
ซื้ออยู่แล้ว
ค่ะ
เออเออ
เพราะฉะนั้นเนี่ยไอคนที่จะคิดไปซื้อไปขายวันหน้าเนี่ย ไม่มีผล
คือเก็งกำไรไม่มีผลนะใช่อาจารย์อืม
ไม่มีผลแล้วก็ ฮาซิมัตเนี่ยถ้าได้ฤกษ์เนี่ย เราจะเขียนอยู่เสมอถ้าเป็นดอกปกตินะ1 2 3 4เนี่ยเราจะ
อืม
ค่ะ
เขียนเป็นปกติ แต่ถ้าเป็นดอกพิเศษอย่างวันเนี้ยเราจะเขียนเฉพาะมีฤกษ์จริงๆเท่านั้น และฮาซิมัตวันนี้คือเบอร์2พิเศษก็คือเป็นฮาซิมัตที่เกี่ยวกับเรื่องเรียกเงินทองโชคลาภ ทำไมมันถึงเป็นเบอร์2พิเศษเพราะด้วยวันเวลาของมันอ่ะวันเวลาของมันเป็นฤกษ์ที่รุนแรง
ค่ะ
ซึ่งถึงขั้นเขียนได้ความรุนแรงจะมากกว่าเดิม10เท่า
10 เท่า
ตามหลักของวิชาเนี่ยมันจะมากกว่าเดิม10เท่า
รุนแรงกว่าเบอร์สองธรรมดาเนี่ยอาจารย์
เบอร์ 2ธรรมดามันจะรุนแรงกว่าเบอร์2ธรรมดา10เท่า เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ตะกรุดเบอร์2พิเศษเนี่ยมันเขียนสุ่มสี่สุ่มห้าและซีซัวไม่ได้
อืม
มันจะต้องเขียนตามฤกษ์มันเท่านั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นฮาซิมัตที่
อืม
มึงจะหวังซื้อวันหน้าไม่ได้
อืม
ที่จะพูดเนี่ยคือมึงจะหวังซื้อวันหน้าไม่ได้ไม่เหมือนกับฮาซิมัสเบอร์ธรรมดา
เพราะเราไม่รู้ว่าจะ
ค่ะ
เบอร์ใช่ฮาซิมัสเบอร์ธรรมดาเนี่ย
มีเลิกหรือเปล่า
มันมีเรื่องในการเขียนเยอะมีเหมือนจะทุกเดือนเลยอยู่ที่กูจะว่างหรือไม่ว่างเท่านั้น
อ๋อ อืมอืมอืม
ก็คือไอ้พวก1 2 3 4เนี่ย
ถ้าเป็นตัวธรรมดาเนี่ยมี
ตัวธรรมดาไอ้ 4 ไม่มี1
อาจารย์บอกมี
2 3 ธรรมดา
หนึ่งสองสาม
อาจารย์บอกจะ
เพราะ 4มันจะไม่ธรรมดาละ
สี่ใช่ใช่
อาจารย์บอกจะมีมันจะมีเลิกเขียนแค่ทุกเดือน
1 2 3เนี่ยมีเลิกเขียนทุกเดือนเลยแต่จะมีเวลาไปนั่งเขียนมันหรือเปล่าเท่านั้น
อ๋อมีเลิกเขียนทุกเดือน อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้1 2 3เนี่ย มันมีเลิกเขียนตลอด มันทำได้ตลอดอยู่แล้วแต่ไอ้พวกเบอร์พิเศษเช่น4 5 6 7 8 เนี่ย
หกเจ็ดแปด
อืมอืมอืม
ไม่ได้เลย ก็คือมันต้องอยู่ในเลิกวันเท่านั้น
ค่ะ
อืม
แล้วก็ที่ผ่านมาทั้งหมดเนี่ยเบอร์2พิเศษไม่เคยเขียนเพราะเลิกไม่มี
อืมไม่เคยเขียนมาก่อน
เพิ่งจะเขียนครั้งนี้ครั้งแรกเบอร์2พิเศษ เบอร์2พิเศษเนี่ยเพิ่งจะเขียนครั้งนี้ครั้งแรกแล้วก็เขียนครั้งนี้ครั้งแรกเนี่ยได้มาทั้งหมด190ดอก
190 ดอก
วันนี้ได้190ดอกที่ผ่านมานะ
ค่ะ
ได้190ดอกแล้ววันที่4เนี่ย มันจะเขียนได้อีกครั้งหนึ่งแต่ก็ไม่รู้กี่ดอก
อืม
วันที่ 4 กรกฎาคม
4 ที่จะถึงเนี่ย 4 กรกฎาคมที่จะถึงเนี่ยมันจะเขียนได้อีกครั้งหนึ่งแต่ก็ไม่รู้ว่าจะได้กี่ดอก
อืม
เพราะว่าวันที่4ที่จะถึงเนี่ยถ้าใครตามเฟซเนี่ยจะเห็นว่า เราโพสต์ว่าเราจะทำฮาซิมัสเบอร์ 10ซึ่งฮาซิมัสเบอร์10
ใช่
3 ปีทำได้ครั้งเดียว
ถูกต้องค่ะ
อืม
เราก็ไม่ทิ้งจังหวะโอกาสนี้ไปเราก็เลยจะทำฮาซิมัสเบอร์10เพราะฉะนั้นถ้าวันนั้นเขียนได้แต่ฮาซิมัสเบอร์10 2 พิเศษก็จะไม่ได้
เบอร์ 4 ก็ไม่ได้เขียน
ก็ไม่ได้เขียน
เขียน เนี่ยสิ่งที่เราจะเตือนก็คือ2พิเศษก็จะไม่ได้เขียน
อาจารย์อย่างฮาสมัตเบอร์10ที่อาจารย์เมื่อกี้อาจารย์พูดถึงเนี่ยทุกๆ3 ปีจะเขียนในครั้งหนึ่งอาจารย์
3 ปีเขียนได้ครั้งเดียว
อ๋อได้เลิกเดียวทุกๆ3 ปีเงี้ยอาจารย์
เขาอนุญาตให้ทำ3 ปีครั้งหนึ่ง
อ๋อถ้าอาจารย์
ให้3 ปีครั้ง
คือถ้าอาจารย์จะทำฮาสมัตเบอร์10ต้องทำทุกๆ3 ปีต้องผ่านไป3 ปีถึงทำได้ครั้งอืม
3 ปีก่อนถึงจะทำได้ครั้งหนึ่ง3 ปีถึงจะทำได้ครั้งและเบอร์10เนี่ย
อืม
ต้องเขียนบนแผ่นทองคำเท่านั้นด้วยแผ่นอื่นทำไม่ได้
อื ม
แผ่นอื่นทำไม่ได้ เบอร์10เนี่ย
อาจารย์แล้วอย่างมีสมัยก็ถามอะครับว่าถ้าสมมติมีฮาซันเบอร์10เนี่ยเบอร์อื่นจำเป็นต้องใช้ไหมไม่จำเป็นเลย
ไม่จำเป็น ก็คือ1 2 3เนี่ยไม่จำเป็นเลย
อ่า
แต่ถ้าเป็นตัวพิเศษก็คือถ้าเป็นตัวที่เรียกว่าพิเศษทั้งหมดอ่ะ
อ่า ค่ะหนึ่งพิเศษสามพิเศษสองพิเศษ
พกได้
อ๋อ
พกได้พกได้
แต่ตัวธรรมดาไม่จำเป็น
แต่ฮาซิมัสเบอร์10เนี่ยมันจะมีคาถาให้
อ๋อเบอร์10มีคาถา
มีคาถาด้วย
มันจะเรียกในสิ่งที่มึงอยากได้เป็นคาถาเรียกในสิ่งที่มึงอยากได้ได้อะไรมาและฮาซิมัสเบอร์10เนี่ยปกติมันดอกละ100,000นะ
ค่ะ
ใช่ใช่
ถูกต้อง
ปกติมันดอกละ100,000 บาทฮาซิมัสเบอร์10เนี่ยแต่ ข้อดีก็คือมันมีอาจารย์คนหนึ่งอ่ะ
มันหลุดจากข้างบน
เขาเป็น life coach
ครับ
แล้วก็เป็น FC อาจารย์แขก เราเสือกเผลอไปลดให้เขาเหลือ 50,000
อ๋ออาจารย์ก็เลยยืนพื้น
คือตอนนั้นเราก็คือเราเขาเป็น FC แล้วก็คือผู้อะไรเทพเอาหมดเลย
อืม
อืม
ไอ้แก๊งเนี่ยเอาหมดเลย
อืม
เราก็ คือนี่ไงถ้ากูอยากจะเอาตังค์พวกมึงนะ100,000มึงยังซื้อเลย
อืมใช่
ใช่
แต่ ด้วยความที่ แหมมันอยู่มันไม่ใช่อยู่เพื่อเอาตังค์ไง เอางี้แล้วกันเอาครึ่งหนึ่งแล้วกัน
อืม
เอามา
อืม
50,000ก็ทีแรกกะจะให้ไปคนเดียว 50,000พอคราวนี้มานั่งคิดเอ้ยถ้ากูให้คนนี้คนเดียว 50,000ได้เหลือกูเอา100,000
อ่าใช่
ไอ้ห่ามันก็
กระไรอยู่
มันก็เลยแบบ
อาจารย์ก็เลยปรับเท่ากันให้หมด
ก็เลยบอกเอารัดนี้ให้
อืมเอาให้หมด
50,000แล้วกันนะ
อืม
ก็เลย 50,000แล้วก็ 50,000เนี่ยไม่ได้ไปไหนนะ
อืม
คือเรากำลังจะไหว้ครูวันที่4 5 6
ใช่สิงหา
4 5 6เราก็เลยว่าจะเอาไอ้ตรงเนี้ยไปซื้อแหวน ไปซื้อแหวนทองปอกมีดที่ใช้ในการไหว้ครู
อืม
บูชา
สายวิชาเนี่ย
สายยาวี
ค่ะ
สายยาวีเนี่ยเป็นทอง10
อืม
บาท
อืม
ถูกต้อง
ที่เราไหว้ทุกปี
ค่ะต้องเปลี่ยน
อืม
แล้วพอเราไหว้ไปเสร็จเนี่ยปุ๊บทองเนี่ยเราก็จะมาหลอม
ทุกปี ค่ะ
อืม
แล้วก็รีดไปทำวัตถุมงคล
ถูกต้อง
อืม
หรือบางทีเราก็เอาไปหล่อพระ
ค่ะ
ถ้างี้ถ้าเราได้แรงครูด้วยประจันในการปอกที่การ
คือ
ถูกต้อง
ไหว้เนี่ย
มันก็ประมาณหนึ่งประมาณหนึ่งก็คือเฉพาะรอบนี้เท่านั้นนะ
อืม อืมอืม
ใช่
เฉพาะรอบนี้เท่านั้นแต่ถึงแม้ว่ามึงไม่เช่ากูก็ทำกูอยู่แล้วแหละ
ใช่แล้ว
ยังไงอาจารย์ก็ซื้ออยู่
ยัง
ใช่
แล้ว
ไงก็มีทุกปีอยู่แล้ว
ก็คือแต่ก็ถือว่าไอคนที่ได้ไปก็เหมือนกับเป็นการบูชาครูใน
ร่วมบุญ
ใช
สายไป
บูชาครูร่วมบุญไป
่ค่ะ
เป็นเหมือนกับการบูชาครูในสายไป
อาจารย์ผมถามนิดนึงอย่างเบอร์สองพิเศษเนี่ยทุกทีเบอร์สองธรรมดามันมีคาถาให้ใช้คาถาเดียวกันได้ไหมอาจารย์
ค่ะ
คาถาเดียวกัน
คาถาเดียวกัน
อืมใช้คาถาเดียวกัน
เป็นคาถาเดียวกันเป็นคาถาเดียวกัน
อืม อืม
อย่าง
ก็
ตะกรุดเบอร์สองสมาชิกถามว่า
เนี่ย น้องน้ำปูนถาม
อ่า
โดนหมากัดมาเรียเสื่อมไหม
ของเบอร์สองนะคะของเบอร์สอง
สอง สองพิเศษ
สองพิเศษ
เหมือนเดิม
เหมือนเดิมมีแค่เบอร์10อย่างเดียวที่
เสื่อม
เบอร์10เบอร์10ต่อให้โดนกัดนี่ก็ไม่เป็นไร
ค่ะ
อืม
เบอร์10 เท่านั้น
ห้ามคิรี
สองพิเศษนี่ก็คือเสื่อม
ใช่
อืม
คือมันไม่ถึงกับเสื่อมนะแต่พลังมันจะค่อยๆถอย
ลด
อ๋อน้อย
ลง
ลง
ลงอืม
ยกเว้นอย่างเดียวคือมึงฝัน
โดนกัดอ้าวฝัน
อ๋อฝันว่าหมา
รุนแรงกว่าโดนกัดจริง
อ่าใช่ใช่ที่อาจารย์บอก
อ่าใช่
ถ้ามึงฝันจะรุนแรงกว่าโดนกัดจริง
ค่ะ
อืม
แล้วถ้าเกิดมึงไม่สบายใจ เอาไปโยนน้
อืม
แม่น้ำนะที่น้ำไหลผ่านอืม
ำแม่น้ำไหลไม่ใช่มึงโยนในตุ่มนี่ไม่ใช่นะ ต้องไป
<laughs>
โยนน้ำ
<laughs> ในตุ่ม
เหมือนมึงอย่าเพิ่งหลับเด้
อาจารย์นะอาจารย์แล้วมีสมาชิกที่บางคนเขาใช้เบอร์สามเนี่ยมันบวม มันเปลี่ยนสี
อันด
อ๋อแสดงว่ามึงไปกระแทกกับมึงต้องไปปะทะกับพลังงานร้ายมา
มันดำ เนาะ
ซึ่งร้ายมากแล้วก็ไอ้พวกนี้นี่
คือ
ที่มันจะได้แบบนั้นส่วนใหญ่จะเป็นน้ำมันพาย
อื
คือมึงต้องมีปัญหากับน้ำมันพายถึงจะมีปัญหากับเบอร์3
ม อ๋อคือมันบวมเป่งเลยอาจารย์มัน
ำบวมแบบเห็นได้ชัดอะ
คือตะกรุดของอาจารย์มันบวมได้ด้วยอาจารย์เปลี่ยนสีบวมได้
ใช่
ตะกรุดบางๆบวม
ไอ้ฮาซิมัสเปลี่ยนสีได้
เปลี่ยนสีแล้วก็บวม
ฮาซิมัสเปลี่ยนสีได้
เอองงเลยอาจารย์เพิ่งเคยเห็นนะ
มัน เหมือนกับเป็นตัวทำเขาเรียกอะไรเป็นตัว ทำนายดวงมึงอะ
อื
ได้ระดับหนึ่งเลยโดยเฉพาะเบอร์พิเศษทั้งหมดที่
ม อืม
ค่ะ
ดอก2 นิ้วอะ
งี้ควรจะซื้อดอกพิเศษเก็บไว้ไงอาจารย์ใช้พกดีจะดีกว่าใช่ไหมอาจารย์
มันต้องพกเลย
เดี๋ยววิเศษมีพลังงานรุนแรงกว่า
มันแรงกว่าอยู่แล้วไม่งั้น
ใช่แล้ว
อืม
เป็นเรื่องพิเศษทำไม
อืมอืมอืม
มันรุนแรงกว่าอยู่แล้วแต่คราวนี้ว่าไอการที่มันสีขุ่นสีดำเนี่ยมันเป็นเหมือนการเสี่ยงทายได้
อืม
มันเป็นเหมือนการเสี่ยงทายได้
อ๋อเสี่ยงทายได้
ก็คือถ้าเกิดว่า มันไม่สดใสมึงก็อย่าไปแล้วกัน
อืม
อืม
หรือว่ามึงยิ่งใช้ไปแล้วมันยิ่งหมอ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 งเนี่ย มึงก็ให้รู้เลยว่ามึงอาจจะไปอยู่กับอะไรที่มันรุนแรงมากเกินไป รุนแรงมากเกินไป
ค่ะ
เอามาที่ต้องระวังหมาเลยคือไอ้ระวังหมาไม่ต้องถึงขั้นว่าเฮ้ยมึงอย่าไปโดนไม่จำเป็น
เออตอนนี้เราก็อย่างนี้
ระวังมันกัดพอ
อ๋อเลียไม่เป็นไรดม
เลียยังไม่เท่าไหร่หรอกระวังมันกัดพอเลียนี่อย่าเลียปาก
อืมอืม อืม อ๋อ
อย่าให้โดนน้ำลายมันโดนน้ำลายเรานั่นเอง
อ๋อคือถ้าโดนตัวไม่เท่าไหร่
ไม่ เท่าไหร่หรอก
อืม
อย่าให้น้ำลายมันโดนน้ำลายเรา
อย่าไปจูบมัน
แล้วอย่างเมื่อกี้สมาชิกก็ถามว่าเบอร์สองพิเศษรุนแรงกว่าเบอร์สองทำงานยังไงอาจารย์บอกว่าแรงกว่า10
10 เท่าอ่ะ
10 เท่า
เท่า
10 เท่าคือมันจะเรียกได้รุนแรงกว่า10 เท่าเลย
จะเด่นเรื่องการเงิน
เรียกเงินทองโชคลาภ
ใช่
ได้แรงกว่า
ได้แรงกว่า10
ใช่ค่ะ
เท่าแล้วก็ ที่จริงอะอยากจะทำมันมานานแล้วแต่มันไม่มีเลิก
อืม
พอได้เลิกก็เลยทำมันขึ้นมา ก็เลยให้สมาชิกเช่าได้เนี่ย190 ดอก
190ดอก
มี190 ดอกสมาชิกก็เช่าได้
ครับ อืม
แต่ถ้าหมดจากล็อตนี้ไปแล้วเนี่ย
ไปลุ้น
ต้องไปลุ้นวันที่4ว่า
วันที่สี่
จะเขียนได้ไหมแต่เพราะมันต้องเอาเวลาไปเขียนทองคำก่อน
วันเลิก
ใช่
เพราะต้องเขียนเบอร์10ก่อน
แต่ต้องไปเขียน
ค่ะ
แต่ถ้าเลิกยังเหลือก็จะอาจารย์จะจานตอบเพิ่มให้แต่ถ้าไม่ได้ก็คืออดก็จะมีแค่นี้
ทองคำเบอร์ 10ก่อน ใช่ อดไป ก็มีเท่านี้แล้วก็ต้องรอกันต่อไปจนกว่าจะมีเลิกอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
แล้วก็ราคาเนี่ยดอกพิเศษปกติก็ดอกละ 2,000
2,000
2,000
อันนี้ก็คือเข้าสู่สภาวะปกติในฐานะโมโห
ปกติแล้ว
โมโห
โอ้โห
ตอนนั้นโมโห
2,000 ไม่ลดไม่ต้องมาหมวยกูไม่ลดให้มึงไม่ต้องแล้วหมวย
นี่ อาจารย์ก่อนเข้ารายการเนี่ยอาจารย์น่าจะทำอาจารย์น่าจะช่วยสมาชิกแบบ 1,500ก่อนสัก่เดือนหนึ่งนะ
ไม กูไม่ช่วยไงนี่ไง
ว่าและตอนเช้า
ซื้อก็ซื้อไปซื้อ ซื้อก็ซื้อไปซื้อเรื่องมึง
ว่าแล้วตอนเช้าน้องหมวยโทรมาพี่เป่าที่จริงพิเศษเราออก1,500ไปหรอหมวยมันขึ้น2,000ตั้งนานแล้วป่ะ
เขาบอกว่าช่วยสมาชิกก่อนดีกว่าไหมขอ 1,500สักเดือนหนึ่ง
ไม่กูไม่ช่วย เบอร์2กูไม่ช่วย
หมวย
ในฐานะโมโหนี่ไงมึงจะเช่าก็เช่ามึงไม่เช่าเรื่องมึง
คือหมวยมาอ้อนตั้งแต่พูดตั้งแต่เช้าแล้ว
คือเอาง่ายๆคือถ้าขายมึง1,000 1,500กระจาย
อาจารย์
ถูก
ไม่ขายแล้วแต่
ไม่พอ
ใช่เพราะมีแค่190 ดอก
มึงกูบอกอย่างนี้เลย แล้วแต่มึงดอก 2,000
อาจารย์แล้วอย่างเบอร์ 10เนี่ยมีแค่10ดอกใช่ไหมอาจารย์10 เบอร์ 10เนี่ยได้แค่10ดอกใช่ไหม
มีแค่10 ดอก
ค่ะ
มีแค่10 ดอก
อาจารย์เขาระบุไปว่าเบอร์10จานได้แต่ละครั้งได้แค่10ดอก
คือ ด้วยเวลามันอะ
อ๋อด้วยเวลา
อืม
ด้วยเวลามันไม่เคยข้าม10 ดอกเลย
อืม
โหอาจารย์ยากมากเลยอาจารย์
ไอเนี่ยแป๊บเดียว
อืมไม่เบอร์ 10อาจารย์
เนี่ยขนาดเบอร์ 2ว่ายากนะ
อ่า
190 ดอกไม่ถึงชั่วโมงนะ
อ๋อเพราะมันเริ่มมีแค่นั้นอาจารย์ต้องไปอย่างนั้นเลยใช่
อืม
คือมันเขียนได้
ไหม
เขียนเร็ว
เร็วเร็วมาก
อ่าอ่าอ่า
กว่า
เพราะมัน190 ดอกก็ใช้เวลาประมาณชั่วโมงเดียว
ก็เร็วนะเร็วเลยแหละ
แต่เบอร์ 10อ่ะดอกละอย่างน้อยๆ1 ชั่วโมงนะ
โอ้ย10 ดอกก็10 ชั่วโมงเลยอาจารย์
ก็วันหนึ่งแล้วไงก็ถึงบอกไงมึงจะได้สักกี่ดอก ดอกหนึ่งก็คือมีเกือบชั่วโมงเลยนะ
มีสมาชิกผมบอกกันเลยเบอร์
อืม
2พิเศษอะรีบเช่าเหอะ190 ดอกอะ
ใช่
เพราะว่าไอ้เบอร์ 10อย่างเดียวอะอาจารย์ก็10 ชั่วโมงแล้วอะ
ก็ถึงบอกไง มึงยากมากนะก็คือเช้ามาก็ต้องเอากันเลยอ่ะ
อืม อืมอืม
ใช่
ก็คือพอพระจันทร์โดนพระอาทิตย์บังก็ต้องเขียนเลย
เขียนเลยอ๋อ
เบอร์ 10อ่ะ นั่นแหละ
เท่ากับว่าถ้าสูตรอาจารย์เอาเบอร์ 10ตอนนี้ก็ขาดเบอร์ 9เบอร์เดียว
ถูก
เราน่าจะปาครบ 10 แล้ว
เบอร์ 9 ทำยาก
ยากอาจารย์
เบอร์ 9ทำยากเพราะว่ามันต้องผสมเงิน
อ๋อ
ก็คือมันจะต้องเป็นฮาซิมัตเงิน มันจะต้องเป็นเนื้อเงินที่ผสมประหลอด
อ๋อ อ๋อ อ๋ออ๋อเบอร์ 10เขาระบุไว้แล้วต้องเป็นทองคำ
ทองคำ
อืม
เบอร์ 9ต้องเบอร์
ต้องเป็นเงินผสมประหลอด
อ๋ออ๋อแต่ละคาสิมาแต่ละอันมันระบุบอกว่า
ใช่แต่ไอ้ที่1 ถึง 8เนี่ย
อืม
มันจะต้องเป็นชินผสมประหลอด
ชิน
ชิ้นผสมไม่ออกแต่ว่าวัตถุแต่ละเบอร์ก็ไม่เหมือนกันอีกใช่ไหม
อืม
ไม่เหมือนกันไม่เหมือนกันไอ้9นี่ยากมากเลยนะ
อาจารย์อ๋อ เก้านี่ยากมากเลยอาจารย์
ไม่ ทำแผ่นมันไม่ได้ด้วยนะพูดทุกวันเพราะว่าเวลาเอาไปหลอมรวมกันแล้วมันแตกเวลารีด
อ๋
อ๋อ
มันแตก
อ
ก็เลยยังไม่มีใครไม่เคยได้ทำ
เท่ากับเบอร์ 9เนี่ยยังไม่มีใครเคยมี
ไม่มีเคยทำแค่2 ดอก
เบอร์ 9เนี่ยอาจารย์
เคยทำแค่2 ดอกแต่หนามาก
อ๋อ
ค่ะ
หนา
พอรีดบาร์แล้วมันแตก
อ๋อ
หนามาก
ครับ
เคยทำแต่ว่าไม่ตอกเลขเลยนะไอ้2 ดอกนั่นน่ะ
อืม
อืม
เพราะสมัยนั้นทำไม่ได้คิดจะ
อ้าวถ้างั้นคนที่ได้ไปก็ไม่รู้ว่าเป็นเบอร์
ไม่รู้
9หรือเปล่า
แล้วกูรู้อยู่ใครไอ้2 ดอกเนี่ย
อ๋ออาจารย์รู้ใช่ไหมเพราะอาจารย์ให้เอาไปอ่าอ่าอ่า
เพราะกูให้กูไปแต่สมัยนั้นน่ะเราไม่ได้ตอกเลขตอกโค้ดตอกอะไรคือตั้งใจทำให้มันเฉย
อ๋อจะ คือตอนนั้นอาจารย์แค่ทำให้ลูกศิษย์ใช้แต่ไม่ได้เขียนระบุว่าใช้ต่อไปเออไว้ขะไว้คนอื่นดูยังไง
ใช่ก็คือไอ้เบอร์ฮาซิมัตเบอร์ 9เนี่ยมันจะเกี่ยวกับคล้ายๆเบียกับหนุนดวงแล้วก็เหมือนกับว่า
อืม
ถ้าเกิดตามพื้นดวงมึงชาตินี้มึงมีแค่10 ล้าน
อืม
มึงอยากจะมีพันล้านทำไม่ได้ฮาซิมัตเบอร์ 9มึงพกไว้จะทำได้
เฮ้ย
แต่ว่ามันเหมือนกับมึงเร่งบุญมึงทั้งหมดทุกอดีตชาติมาใช้เลยนะ
อ๋อ
อืม
คือเบิกบุญ
เพราะฉะนั้นให้มึงรู้เลยว่าถ้ามึงกลับมามีอีกรอบหรือมึงฟื้นขึ้นมาแล้วเนี่ย
ลบไม่ได้
มึงต้องทำบุญอย่างยิ่งใหญ่อลังการตลอดไปเลย
เพราะว่าเบิกบุญมาหมดเลย
ใช่เหมือนกับมึงต้องค่อยๆทำไล่ไปเรื่อยๆก็ไม่งั้นก็มึงจะอันนี้มาก
อื ม ครับครับ
ก็ อย่าไปทำเลย
อืม
เอาแค่นี้พอแล้ว
เอาแค่นี้ก่อน
หมวยไปเพิ่งขี้เกียจถ่ายหมวยตอนนี้
มวยก็ถ่ายจริงไงเนี่ย
เอาได้จริงอะ
อะไรเห็นไหม มันนั่งฟังเฉยๆยังบิดขี้เกียจเลย ทำไมต่อราคาวัตถุมงคลไม่ได้นี่ เซ็งไง
พี่กศิลาถามว่าต้องเลี่ยมไหมคะส่วนมากก็ต้องเลี่ยมนะถ้าไม่เลี่ยมจะพกยาก
เลี่ยมไว้ดีกว่าเลี่ยมไว้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นนี่190 คนเท่านั้น
เนี่ยอาจารย์ฮาซิมัสสะท้อนพอได้มาวันแรกก็สีดำบวมเลยเพราะทำงานอยู่โรงพยาบาลครับต้องทำยังไง
โอ้อันตราย ถ้ามึงอยู่โรงพยาบาลแล้วฮาซิมัสสีดำบวมนี่
ดำเลย ได้มาปุ๊บดำเลย
อันตรายนะ
อันตรายอาจารย์
อันตรายเช่ามือหนึ่งหรือเช่ามือสอง
ไม่ทราบไม่ทราบ
นั่นละสิ
ถ้ากูมึงมีสิทธิ์จะเช่ามือสองไปไหม ต้องถามต้อง
อาจารย์ถ้าสูตรเช่ามือสองก็คือมันซึมซับพลัง
มันซึมซับพลังเดิมมา
มาซึมละ
ถ้ามือหนึ่งอาจารย์
ถ้ามือหนึ่งมือหนึ่งไม่น่าจะเร็วขนาดนั้น
ไม่น่าจะเร็วขนาดนี้เจ้าอาจารย์
ไม่น่าจะเร็วขนาดนั้นมันต้องเคยมีคนพกมาก่อน มันเหมือนกับมันซึมซับพลังงานใหม่มาแล้วพอมันมาช่วยเราแล้วมันไม่ balance กัน
ค่ะ
สว่างสมาธิโต๊ะทำงานไม่ได้แขวนคอหรือพกได้ไหมครับ
มีผลเหมือนกัน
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 พี่ซันนี่ตูนบอกว่า
ฮาซิมัสนี่ อย่างที่กูใช้อยู่นี่นะกูก็ไม่ได้พก กูบอกให้เคล็ดอะไรก็ได้กูไม่ได้พกแต่กูฮาซิมัสไปไว้ในหลังรูปกูข้างหลัง
ต้องเจอกระเป๋าตังค์
สมมติอันนี้เป็นรูปกูใช่ไหมกูฮาซิมัสไปแปะไว้ข้างหลังแล้วตั้ง
ได้เงินคืนหมดเลย
อยู่ที่ไหนก็ช่วยหมดเพราะมันเหมือนครอบเป็นพลังงานให้จักรวาล
วันนี้บอก
อะไรนะ
คนนี้ค่ะที่ชื่อน้องจอมขมังเวทอะค่ะเขาทำ
จอมขมังเวท
อ๋อ
กระเป๋าหายใน รถแท็กซี่
<laughs>
แล้วก็พยายามติดต่อให้ช่วยมาตลอดแล้วก็ล่าสุดติดต่อน้องหมวยมาจุดตะเกียงแล้วก็
ก็บอกจุดวันแรกปุ๊บก็เจอเลย
เพิ่งได้ข่าวจากพี่ก๊อฟมาเมื่อกี้
มันฟุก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 
เจอเลยแล้วก็
มันฟุกอย่าไปชี้นำมันเยอะมันฟุก
เงินก็ได้ครบเลยนะจ๊ะ
เอ้ยมันฟุกมันฟุก
เงินก็ได้คืนหมด
แต่ไม่ใช่ว่าได้คือวันนั้นนะอาจารย์หายไป
20 วัน
20วันน่ะ
มันฟุกพอดีมันโดนพอดีมันฟุก
แต่เขาบอกว่าจุดตะเกียงวันแรกเนี่ยเขาได้คืนเลยนะครับ
มันฟุกมันฟุก
โอเคเดี๋ยวยังไงให้อาจารย์จบรายการก่อนเดี๋ยวค่อยถามตอบกันต่อค่ะ
โอเค อ่า
ได้ก็ วันนี้นะเกี่ยวกับเรื่องวัตถุมงคลก็เอาให้ได้เลยกัน
ใช่ <laughs> เอาไว้ได้
180 ต่อเนี่ยมึงเอาให้ได้เลยกัน
ใช่
แล้วก็ มันเป็นวัตถุมงคลที่ ยังไง มีดีกว่าไม่มี
ถูกต้อง
ถ้ามึงไม่เดือดร้อนมีดีกว่าไม่มีแต่ถ้ามึงเดือดร้อนไม่ต้องเช่า
อืม
ถ้ามึงคิดจะซื้อไปขายไม่ต้องเช่า
ไม่ต้องเช่า
แต่ถ้ามึงคิดไปเพื่อเอาไปเป็นพลังที่หนุนมึงซื้อไป
ครับ
เท่านั้นเอง
ครับ
แต่ไอฮาซิบัตเบอร์เนี่ย คนที่ ซื้อไป และคิดจะเอาไปขายเนี่ย
ไม่ต้อง
อย่าเอาไป
อืม
เหมือนกันถ้าคนที่จะซื้อและไม่ได้ซื้อจากในรายการมันต่างเนี่ยอันตรายอย่าซื้อ
พวกคาสิมัส อันตราย
ถูกต้อง
ครับ
ซื้อเฉพาะซื้อจากในรายการกับเพจเท่านั้น
ครับ
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้แหละ
ครับ
แล้วเดี๋ยวยังไงก็เจอกันใหม่เทปหน้า
ครับผม
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ